โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs> เร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อ่ะตอนนี้คือมีกิจกรรมใหม่นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาเป็น patch ใหญ่เนาะ เป็น patch ใหญ่เลยแหละ เพราะว่ามันมีตัวละครอัปเดตด้วย แล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วย โอเคแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งจะเอาโค้ดใหม่ที่ทุกคนเนี่ยอ่ะโอเค ตอนนี้ผมได้โค้ดแล้วก็คือเป็นโค้ดใหม่นะครับ ที่ทางทางเกมครับแจกนะครับ ก็คือว่าเป็นโค้ดนี่นะครับ Pirate Gift for you นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งอ่าทิ้งไว้ในใต้ description นะครับ อ่ะ โอเค สิ่งที่เราจะได้คืออะไร อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่า สิ่งที่เราจะได้นะครับ <laughs> ตอนนี้เราได้ทองห้าแสนนะครับ แล้วก็มี อ่า หนังสือนะครับ อ่าห้าร้อยล้าน <laughs> แล้วก็มีเศษไม้ด้วย แล้วก็มีกล่องฮาคี แล้วก็มีเงิน อ่าหนึ่งหนึ่งพันล้านเบลีนะครับ แล้วก็มีพลังงานอีกห้าร้อยแล้วเราสิ่งที่ได้คือเราได้ Aramaki นะครับ อ่าเรารับก่อน รับด้วย เฮ้ย ก็โอ้ยของแจก แล้วก็มีเจมอ่า เจมเขาแจกของบางไอ้นี่นะครับ สวัสดีวันอันนี้มาแล้ว สวัสดีวันเสาร์ เดี๋ยว <laughs> แจกสวัสดีวันเสาร์ ก็คือตอนนี้มีกิจกรรมใหม่นะครับ อ่า กล่อง Summer Dungeon Box นะครับ ก็คือสิ่งที่จะได้ในกล่องนี้นะครับ ถือว่าดูดีเลยแหละ เป็นของจำเป็น อ่ะ เหมือนที่ผมบอกไปตอนอ่าคลิปก่อนแล้วว่าของจำเป็นคืออะไรบ้าง นี่ครับแชงซูเปอร์เอเนลเงี้ยไอหินมังกรเงี้ยไว้ผสมหินอ่าไว้ผสมหินอัญมณีหรือว่าไว้อัพตัวละคร แล้วก็หิน X อย่างเงี้ยก็ต้องจำเป็น แล้วก็อันนี้ก็อ่า Elemental Power ก็คือแบบพวกธาตุนะครับ ก็ถามว่าจะเป็นไหมผมว่าให้กลางๆแล้วกัน เพราะว่ามันก็ แต่ว่ามันหาไม่ได้นะ ต้องต้องซื้อแล้วก็ซื้อนี่หมายถึงว่า เราซื้อใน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 อ่านี้ได้เลยนะเนี่ยครับ เราซื้อสามารถซื้อธาตุตรงนี้ได้ อี พี ซื้อตรงนี้ได้เลย แต่หาไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคต่อมา เรืออันนี้ก็จำเป็นนะครับ เศษเรือรบก็จำเป็นในการทำอัพเรือนะครับ แล้วก็อันนี้คือวิญญาณปีศาจนี่ที่สิ่งที่เราจะหาได้ด้วยวิญญาณปีศาจก็น่าจะคุกใต้ดินนะแต่ผมจะผิด นี่วิญญาณปีศาจตรงนี้เลยถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ครับ เพราะว่าเราสามารถหาได้ แต่ได้ก็โอเค แล้วต่อมาทองสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในเกมนี้ได้ห้าร้อยทอง นึกว่าได้พันทองตอนแรกดีใจ แล้วก็มีถุงสุ่มไอ้นี่นะครับ ตาโจรสลัดไอ้พวกนี้ครับ อันไหนวะ พวกนี้ครับ ตาโจรสลัดก็สุ่มก็ดีถือว่าดี เพิ่ม stack ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่อันอันใหญ่มากนะ มันไม่ใช่อันใหญ่ มันเป็นอันเล็ก แล้วก็อันนี้ครับ แกนนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน แล้วก็ gem อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับหาได้ แล้วก็อันนี้ก็จำเป็น เพราะว่ามันก็แพงนะ ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราไปซื้อทอง ใช้ทองซื้อมันก็แพง แล้วก็ถ้าเราหาอันนี้เรื่อยๆไม่รีบก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็จำเป็นจำเป็นนะครับ อันนี้ทิ้งไป <laughs> อันนี้ก็จำเป็นในการอัพของ อันนี้ก็จำเป็นครับ แล้วสิ่งที่ดีที่สุด คือนี้นะครับ ถุงสุ่มทองเลเวลสอง คุณมีโอกาสได้สี่พันทองนะครับ สองพันทอง หนึ่งพันทองนะครับ ถ้าเปิดได้ แล้วก็ได้อันนี้ด้วย อ่า สุ่มลูกแก้ว ผมเล่นมาแบบ อ่า ลอง ลองอันนี้ อันนี้ อันนี้ผม test ไปประมาณ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม คือ คือแต่ละรอบอะครับ สองร้อย พลังงานจะตกประมาณ แปดถึงยี่สิบ กล่อง แปดถึงยี่สิบ กล่อง อ่ะ ถ้าดีหน่อยได้รอบละสิบ ขั้นต่ำสิบก็ดีไป แต่ rate แบบก็ปกติครับ ไม่มี ไม่มี ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าของข้างในอะ โอกาสมันจะเยอะไหม อีกเรื่องหนึ่งอะ งั้นเดี๋ยวผมลอง ลองเปิดนะ เดี๋ยวผมตัดคลิปปุ๊บไปเลย อ่ะ เจ็ดร้อยกล่องผมจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวดู อ่ะ โอเค ตอนนี้ผม อ่าคันละ เปิดกล่อง เจ็ดร้อยนิดๆ ได้แล้ว ค่อนข้างน่าจะ น่าเป็นห่วง ค่อนข้างน่าจะเป็นห่วง สิ่งที่ผมได้ อ่า เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนนะ คือผล ผลเนี่ยครับ อันเนี้ย มัน drop เยอะมาก <laughs> ถือว่าเจ๊ง สิ่งที่ได้นะ อ่า ตามคลิปเลยครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมมีอยู่ อยู่แล้วนะ บางส่วน แล้วก็ได้ถุง เอส เนี่ย ไอ้ทองนะครับ เลเวลสองเนี่ย ได้มาสิบสอง ได้อันนี้มาอีก ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ได้พวกนี้ วิญญาณ สองพันห้า ยี่สิบห้าอัน ทองได้ยี่สิบอันนะครับ จากเจ็ดร้อยกล่องนะ ได้ทองห้าร้อย ยี่สิบอัน <laughs> rate คือบามาก โอเค rate นี่คือหมา แต่ว่าได้ดวงยาเจ็ดสิบก็หมาเลย <laughs> ได้โอ้โห ได้เงิน ได้เงินมาตั้งเจ็ดสิบก้อน ถือว่า rate นี่คือหมาอยู่ แต่ว่าโอเค ถ้าได้แบบ แย่ rate แย่ว่ะ ผมว่า อ่ะ ได้มาอีกห้าร้อย อันนี้มันเป็นสามสิบนิดๆ สามสิบนิดๆ ถือว่า rate น่ากลัวอยู่นะครับ ถ้าใครที่จะลองเปิดดู rate น่ากลัวอยู่นะ ผมว่า แต่ว่าได้ราเมงเยอะอยู่ อันนี้ผมมีเก็บบางส่วนแล้วก็บางส่วนที่ได้เปิดได้มา อ่ะนะ อันนี้บางส่วนนะ บางส่วนคือผมเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วก็บางส่วนเปิดได้ โอเค แล้วก็ทอง สี่พัน drop ไหม ไม่ drop โอเค ไม่ใช่ปัญหา แต่ได้สองพันทองเยอะหน่อยก็โอเคครับ คือตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับว่า rate drop มันอาจจะไม่ค่อยสู้มือเท่าไหร่ โอเค สำหรับใครที่อยากจะลอง อ่า เจียพลังงานแล้วก็มาลองเปิดดูเล่นๆก็ได้นะครับ เพราะว่าเศษพวกเศษแชงเศษอะไรเงี้ยครับ ได้น้อยนะ ผมเปิดได้น้อยมากเลย อันนี้ผมมีก่อนหน้านั้นนะ ได้ประมาณห้าอันสิบอันมั้ง พวกเนี้ย แย่แย่แย่ rate ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แล้วก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมครับเกมใหม่แชร์ทองนะครับ แต่การเป็นการแชร์ทองที่ <laughs> สามสิบล้าน หาจากไหนวะ ทำไมเติมนี่ไม่รู้จะครบไหมเนี่ย สามสิบล้านนะครับ สามสิบล้านคุณจะได้ เอาง่ายๆถ้ายี่สิบล้านอะ ถ้ามีตังถึงยี่เอ้ยถ้ามีทองถึงยี่สิบล้านอะ แล้วมาถึงเนี่ยผลอันนี้ได้โอเคเลย โอเคเลย เพราะว่าอะไร อ่าเดี๋ยวผมมารีวิวตัวละครใหม่ได้เลยแล้วกัน อ่ารีวิวนะครับอารากิโอเค เดี๋ยวผมเอาอารากิมาก่อน อารากิ อันนี้เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับ เดี๋ยวผม ก็เหมือนที่บอกครับ เดี๋ยวลงในใต้ description ให้สำหรับใครที่ต้องการเนี่ยก็สามารถไป อันนี้ได้เลย เขาเรียกนะ ไปไปจัด อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือตัวละครนี้มันต้องใช้ครับ <laughs> ใช้ตีบอส โอเค อาอารากิเป็น เป็นสายอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ดูเลย อารากิเป็นสายเวทนะครับ สายเวทแสดงว่า อาจจะมาแทนโบอาได้ ผมคิดว่าอาจจะมาแทนโบอาได้ เดี๋ยวลองดู skill แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวคือผมอาจจะดูตรงนี้ อ่า นี่ อารากิ อารากิแบบไม่ขึ้นชูล่า อารากิแบบไม่ขึ้นชูล่า หมามากครับ <laughs> คือตีปกติครับเป็นตีเดี่ยว แล้วก็ทำตาตีเดี่ยว แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมันมัน อันนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลองไป เดี๋ยวผมจะลองตีมันธรรมดาดู โอเค เดี๋ยวผมมาตรงอันนี้ก่อน ผล โซลุโซลุ โซลุโซลุโนมีนะครับ ก็คือว่าสิ่งที่ผลนี้ได้เนี่ยคือมีได้ค่า stat นะครับ int บวกสิบนะครับ แล้วก็ได้ M attack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ M attack อีก หนึ่งพัน หน่วย แล้วก็ C defense นะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี อีก ห้าพัน ผลปีศาจนะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยผิดหวัง ก็คือว่าผิดหวังนี่ก็คือว่าต้องใช้ความโกรธเพิ่มขึ้น สามสิบห้า เพื่อที่จะโจมตีด้วยทักษะโกรธ หมายความว่าปกติทักษะโกรธเราใช้หนึ่งร้อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าติดสถานะเนี่ย อ่าเขาเรียกอะไรนะ ผิดหวังเนี่ยต้องใช้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึงจะใช้โกรธได้นะ อ่า แต่มันมีโอกาสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ก็มีโอกาสเดียว และมีโอกาสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เกิดสถานะเชิงลบแบบสุ่ม อัมพาตแช่แข็งแล้วก็ อับอายเหรอ เออไม่มั่นใจว่าอับอายนี่คือยังไงนะ แล้วก็แล้วก็ไม่สนใจภูมิคุ้มกันด้วย อุ้ยของดีนี่ ไม่สนใจภูมิคุ้มกัน ไม่สนใจภูมิกันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายทีหนึ่งคือแล้วเราก็ลดความเสียหายที่ได้รับลงเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตายจะฟื้นขึ้นมาด้วยพลังชีวิต หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ความโกรธอีกหนึ่งร้อยสร้างกำแพงโล่เหล็กเป็นเวลาหนึ่ง turn ไม่ใช่ใช้ได้ครั้งเดียวต่อการซื้อโอ้ ตัวดีนะ เป็นตัวแบบ ใช้แล้วทิ้ง <laughs> ไม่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 เอาเลยเลยอ่า ตัวที่มันบอกว่า อ่า ไม่สนกันภูมิคุ้มกันเนี่ย หมายความว่า อ่าเนี่ย ผลไม้ภูมิคุ้มกัน คือ คือถ้าติดสถานะเนี่ย คือโดนแน่ๆ เพราะว่าไม่สนใจภูมิคุ้มกัน นั่นเอง ว้าว ตัวละครเจ๋ง โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองเอาตัวละครเนี่ยลองไปตีเล่นดู อ่า ตรงไหนได้มั้ง อันนี้แล้วกัน ใช้แผนนี้ อ่า เดี๋ยวผมเอาลากีเข้าไป แล้วก็ผมจะลองไปตี ตีได้ไหมเนี่ย ปัญหาที่จะตีไหวไหมเนี่ย ไหวแหละ อ่ะ เอาลองตีดู อ๋อ มันไม่ได้ตีเดี่ยวนี่ มันตีเป็นกางเขนปะ หรือตีหมู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเช็คอีกรอบหนึ่ง อันนี้ผมก็งง skill อยู่นะ เพราะว่า เหมือนทางอันนี้เขาแปลไม่ครบ เอ้ย ไม่ใช่แปลครบ เขียน skill ไม่ละเอียด เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ตีทุกตัวนี่ ตีทุกตัวปะวะ เอาใหม่ เพื่อความชัวร์ อ่ะ อ๋อ มันก็ตีทุกตัวนี่หว่า แล้วก็ยังมีระเบิดอีกสองครั้ง แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่านะ ต้องไปดูชูร่าแล้ว โอ้ย ติดนี่ด้วย การ damage โอเค เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ให้ตายเสร็จ ฉันควรจะทำ การบ้านมากกว่านี้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปดูชูร่าเลยแล้วกัน อ่า ตัวละครใหม่มาเหมือนกันนะครับ เป็น โกซุกิโมโมโนสุเกะนะครับ เจ้าขี้แยงเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวนะ เรารีวิวตัวแจกฟรีกัน <coughs> อันนี้คือ อ่า มันไม่ได้แปล มันไม่ได้เขียน skill ให้นะ แล้วก็ของที่ใช้อย่าง อ่า นี่ครับ ของที่เราต้องเติมนะครับ แล้วก็ยี่สิบล้านครับ ถ้าเราไม่อยากผสมของ โดยการใช้อันนี้ ถ้าผมจะต้องใช้นี้หรือเปล่านะ หรืออาจจะไม่ได้ใช้ แต่ว่า ยี่สิบบาท เอ้ย ยี่สิบล้านนะครับ ได้นี้ แล้วก็คุ้มเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาใหม่ ผมไปดูตรงชูล่าเลยแล้วกัน เพราะว่า skill ตรงนี้มันแปลไม่หมด อ่ะ เดี๋ยวมาดู passive skill Green Ball เดี๋ยว โอเค อ่า stat ก็บวก บวกโอ้ย บวกน่ากลัวมาก <laughs> M Attack นะครับ บวกพันห้าแล้วบวกยี่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ P Attack บวกพันห้ายี่ห้า P P Defense M Defense โอ้ บวกห้าสิบห้าเลยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีบวก C Defense โอ้ C Defense เป็นสองพันแล้วก็มี C Defense สองพันห้าเยอะมากนะครับสองพันห้านี่คือสาย C Defense นี่ตี มันจะเข้าไหมเนี่ย <coughs> โอเค เรามาดู passive skill ของ Green Ball ด้วยนะครับ ที่ไม่ใช่ผลปีศาจนะ อันนี้ต้องขึ้นชูล่าก่อนถึงจะได้ เมื่ออ่า เมื่ออ่าเมื่อเริ่ม เมื่อเริ่มดำเนินการครับ ก็คือว่าศัตรูเป้าหมายแต่ละตัวที่อยู่ในฐานะเสียเปรียบจะเพิ่มเอฟเฟกให้ เอฟเฟกในการลดความเสียหายอ่าลดความเสียหาย ความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn เมื่อ เอช พี ของคุณลดลงต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ancient Groove จะทำงานโดยไม่สามารถตายได้คง เอช พี ไว้หนึ่งเป็นเวลาหนึ่ง turn โดยแปลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเสียหายที่รับเป็นพลังชีวิต สำหรับตัวคุณเองและเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดใช้ได้งานได้เพียงครั้งเดียวหากฟื้นคืนชีพเอฟเฟกต์จะ refresh อ๋อหมายความว่า <coughs> อ่าก็คือถ้าตายครับ เอช พี มันจะเหลือหนึ่ง ในหนึ่ง turn นั้นนะ แล้วก็ถ้า <coughs> อ่า เอช พี จะเหลือหนึ่งในหนึ่ง turn นั้นใช่ไหมแล้วก็ มันแล้วก็จะใช้อ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Attack ที่เราได้รับความเสียหายมาเป็นฟื้น เอช พี ด้วยแล้วก็คือมันมีทั้งตายเกิดครับมีทั้งตายเกิดแล้วก็มีกันแบบ กัน damage จนแบบเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเอ้ยเหลือเหลือหนึ่งหน่วยในหนึ่ง turn นั้นคือตียังไงก็เหลือหนึ่งหน่วย อ่าเอาเข้าใจก่อน อันนี้ที่มันบอกในท่านี้นะโอเคน้ำมันท่า skill ตีปกติกัน เป็นเวทมนต์นะครับเป็นสายเวทมนต์ สร้างความเสียหายแก่เป้าหมายทั้งหมดอ่ะจริงๆด้วยเป็นสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายทั้งหมดแล้วเป้าหมายแนวนอนจะได้รับพลังโจมตีลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นจะสร้างความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี แก่เป้าหมายศัตรูทั้งหมดและลดความโกรธลงหนึ่งร้อยแก่เป้าหมายที่มีความโกรธสูงสุด <laughs> เดี๋ยวนะโหตัวแม่งดีกว่า ไอ้นี่มันเนี่ยไอ้แฮนค็อกอีกปะเนี่ย มี เป็นตัวที่โกรธลดโกรธด้วยนะลดโกรธลงหนึ่งร้อยแก่เป้าหมายที่มีความโกรธสูงสุดนอกจากนี้ยังสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายที่มีรูปร่างเป็นไม้กางเขนเท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีเวท เวทมนต์ไม่นับค่าป้องกันเวทโอ้โหตีแบบทะลุเลยเหรอ ลบเอฟเฟกต์เยาเย้ย เยาะเย้ยคืออะไรวะ อันนี้ผมไม่มั่นใจมันคืออะไรนะ แล้วก็อ่าจะ แล้วก็ ภายในพิธีหมดนะครับจะได้ ฟื้นฟูค่าโกรธสี่สิบห้าให้แก่ตัวตัวเราด้วยแล้วก็ เพื่อนร่วมทีมด้วยก็คือตีครั้งหนึ่งก็มีได้ค่าโกรธด้วยโอ้โห เบิ่มเบิ่ม แล้วก็นี่ครับ super super strength นะครับก็คือว่า พลังจีสูงสุดนะครับก็คือว่าเป็นกายภาพเนาะ ก็คือตีตีตีทำอ่าตีเป็นกายภาพ P attack P attack เนาะอ๋อตัวนี้แสดงว่าเป็นเล่นเล่นสาย M attack แล้วก็ P attack ด้วย เมื่อค่า Fury ต่ำกว่า เจ็ดสิบ จะสามารถโจมตีได้อีกครั้งด้วยพลังโจมตีหกสิบของ P attack ไม่สนค่าป้องกันกายภาพศัตรูทั้งหมดตัวเขาเองจะได้รับค่าต้านทานความเสียหายโดยไม่สนใจค่าป้องกันกายภาพค่าป้องกันกายภาพและค่าป้องกัน กายภาพเป็นเวลาหนึ่ง turn โอ้หมายความว่า turn แรกอะถ้ามันตีตัวแรกนะ ถ้ามันตีตัวแรกนะมันจะตีซ้ำไปอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็จะได้ buff buff damage ด้วยแล้วก็ buff ไอ การการโจมตีอะครับ ไอไอโลเหล็กอะไอโลเหล็กก้าที่มันตีเข้าทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะ โอเคไอถือว่าตัวโกงอยู่นะเนี่ย โอเคมาผมมาตัวอีกตัวหนึ่งอ่าไม่ใช่ตัวหนึ่งท่า meta นะครับเป็น มันบอกว่าเป็น magic และกายภาพเหรอ บวกสองอันเข้าไปเงี้ย สร้างความเสียหายแก่เป้าหมายทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งเป็นเวลาสี่ครั้งแรกสร้างความเสียหาย M Attack มหาศาลให้กับเป้าหมายทั้งหมดและมีโอกาสสูงที่จะทำให้ ทำให้ charm ด้วยเหรอโจมตีเพื่อนทีมแบบสุ่มเป็นเวลาสอง turn ครั้งที่สองสร้างความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ P Attack ไม่นับค่าป้องกันโอ้ตีรู้ด้วยให้กับศัตรู ทั้งหมดแล้วตัวเขาเองจะได้รับไม่รับไม่ได้รับความเสียหายจาก P Attack เป็นเวลาสอง turn โอ้โหฝันร้ายแห่ง P Attack ก็หมายความว่าใครที่เล่นสาย P Attack เราเจอตัวนี้ก็คือโดนแก้ทางครับ เมื่อมันใช้ได้ได้ก็ตีไม่เข้าครับเวลาสอง turn ที่เป็น P Attack นะ ถ้าเป็น C กับ M ก็ยังตีได้อยู่ ครั้งที่สามครับสร้างความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูและเป้าหมาย ทั้งหมดโดยมีโอกาสสูงที่จะ provoking เพียงแค่การโจมตีไปที่อารา Aramaki ด้วยความเสียหายที่ลดลงไปนั้น turn ครั้งสุดท้ายสร้าง damage สร้างความเสียหาย M ได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่นับค่าป้องกันเป็นชีวิตโหตีทะลุอีก และมีอัตราที่สูงมากที่จะ buff โล่สะท้อน มีสะท้อนอีก อ่าความเสียหายต่อตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นคืนความโกรธเกรี้ยวให้กับตัวเองหนึ่งร้อยและฟื้นฟูค่าความโกรธเกรี้ยวให้กับทีห้าสิบโอ้ใช้มาทำใจรัวๆก็คือหมายความว่า ก็คือถ้าเราแชนเตะครับมันจะมีสี่ครั้งนะที่มันบอก สี่ครั้งนะที่มันบอกนะ หนึ่งเนี่ย หนึ่งเนี่ยจะทำให้ ศัตรูเนี่ย มีโอกาสติดหลงไหลนะครับตีตีกันเอง แล้วอ่า และเป็นเวลาสอง turn และครั้งที่สองเนี่ย สร้างความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอ่าเป็นเป็น P Attack นะ ไม่ถึง damage อะที่อันเนี้ยมันกำลังบอกว่ามันจะตีสี่ครั้ง ทำ damage อะสี่ครั้ง แต่ผมไม่มั่นใจว่าทำยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันแล้วก็หมายความว่าคือถ้ามาต้ามันจะทำสี่ครั้งแต่จะเป็นสี่ครั้งยังไงเดี๋ยวมาดูก็คือครั้งแรกนะครับตีทุกตัว ตีทุกตัวแล้วก็ทำให้ติด charm ไม่รู้ว่าติด charm ทุกตัวไหม แต่ติด charm ครั้งแรกนี่ก็น่ากลัวมาก แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ อ่า สร้างความเสียหายนะครับ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ P Attack ก็คือตีทะลุ แล้วก็มันบอกว่าไม่สนใจค่า ไอ้นี้ด้วยนะ ค่าป้องกันพลังป้องกันด้วยนะ แก่ศัตรูทั้งหมดตัวเขาเองยังไม่ได้รับความเสียหาย P Attack แล้วก็มันจะไม่ได้รับความเสียหายจากเป็นจาก P Attack ด้วยเป็นเวลาสอง turn ทั้งตัวของ Aramaki เองแล้วก็ตัวพันธมิตรด้วย โอ้โห P Attack นี่คือหลอนนะ เป็นแล้วก็ขั้นที่สามก็สร้างความเสียหายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี แก่ศัตรูและประมาณทั้งหมด แล้วก็มีโอกาสติดเย้ายวนอีก แล้วก็ครั้งสุดท้าย สร้างอ่าความเสียหายเป็น เอ็ม Attack ด้วย แล้วไม่นับค่าพลังป้องกัน ก็คือตีทะลุครับ มีโอกาส ที่ระบบโล่สะท้อนหมายความว่าคือพอได้รับโบไอโล่สะท้อนใช่ไหม ฝ่ายศัตรูตีมา มันจะสะท้อนไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทีเนี้ยมันจะฟื้นค่าความโกรธด้วย หนึ่งร้อยหน่วย <laughs> แล้วพันธมิตรได้ห้าสิบหน่วย อันนี้อ่ะต่อมาไอ้ Super Strength นะครับ หากความโกรธอ่าจากพลังทำลายล้างสูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ Aramaki จะใช้ความโกรธทั้งหมดของเขาเพื่อสร้างความเสียหายเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ไม่นับพลังป้องกันกายภาพ โอ้ตีทะลุเกราะด้วย นอกจากนี้โปรดทราบว่าเป้าหมายใดก็ตามที่มีพลังชีวิตน้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของเขา Aramaki จะเข้าสู่สถานะอัมพาตเป็นสอง turn และลดความโกรธจากพลังทำลายล้างลง หนึ่งร้อย เป้าหมายที่ น้อยลง หนึ่งร้อย เป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าคุณจะไม่ได้รับความเสียหายจากความโกรธค่าที่เก้าคูณสามใช้ไม่ได้กับ เอ็น พี ซี เอ๊ะ ผมงงแฮะ หมายความว่า ความเสียหายเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเหรอทะลุเกราะ อ่ะโอเค อ่า เดี๋ยวผมมาตี น้องไข่แล้วกัน โอเค อ่า อันนี้ผมยังไม่ได้เอาอะไรกี่ไปอัพขึ้นนะ อ่า เดี๋ยวเราดูตีปกติ ตีปกตินะครับ ปักตีหมู่ แล้วก็ตีเป็นแนววางเขนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ระเบิดทุกตัว แล้วก็ลดโทสะ นะครับ ที่เห็นแล้วก็มีเพิ่มบัฟ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูท่ามาตายกัน ทำได้ ยังไม่ออก ทำได้แล้ว ถ้ามาได้ครับ ตีทุกตัวนะครับ แล้วก็ทำให้มีอ่า ศัตรู มีโอกาสที่จะ ติดไอ้นี่นะครับ ลด damage แล้วก็มีติด ห้ามห้ามเลือดด้วย ห้ามอายเขาเรียกห้ามหิวเลือด แล้วก็ติดลดไอ้นี่ไปอีก โทสะ แล้วก็ระเบิดไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ เพิ่มไอ้นี่อีก อ่า พลัง โทสะ เอ้ยไม่ใช่เพิ่มโทสะอีกหนึ่งร้อย เพิ่มน้ำตีได้อีก ปรับปรับให้นะ P Attack โดนลดมาเลย แล้วก็ระเบิดตุบๆ แล้วก็ลดนะครับ แล้วก็มีโอกาสนี้ด้วยนะ อ่า ติดไอเนี่ย ไอโล่ <laughs> โล่กัน damage อะ เห็นไหม P Attack ตีไม่เอานะครับ ลด เห็นไหมครับ ที่ผมบอกครับ P Attack ที่มันจะตี ตีแบบ ตีไม่เข้าอ่ะ สาย P Attack คือตีไม่เข้าแล้ว ถ้าตีตารางนะเนี่ย ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเล่นได้ เพราะว่าตัวมันเล่นได้เลยล่ะ มันเล่นได้เลยแต่ถ้าขึ้นชูร่างก็น่าจะโหดกว่านี้อารากินะครับ โอเค โอ้โห ค่อนข้างยาวนะแต่ละตัวเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวตัวละครตัวอื่นผมรีวิวไม่ได้เพราะว่ายังไม่เห็นภาพ แนะนำ skill เฉยๆก็ไม่ได้เนาะแต่ว่า Rayleigh ครับ Rayleigh อันนี้เล่นได้เลย ประมาณว่าตัวละครประมาณ เป็นตัว damage ได้เป็นตัว sup ได้ตัวสำหรับผมนะ ก็คือเป็นตัว buff ทีมด้วยหมายถึงว่า อ่า แล้วก็ทำสถานะหมายถึงว่า อ่า ยิ่งยิ่งยิ่งถึง turn Rayleigh อะครับ จะทำให้เป้าหมายอีกฝั่งหนึ่งได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซ้อนซ้อนทับเนี่ยได้สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ หมายความว่าก็คือยิ่งอยู่ยิ่งงาวอ่า ยิ่งอยู่ turn เยอะยิ่งแรงนะครับ เอาเข้าใจงี้ก่อน อันนี้คือ Rayleigh นะครับ ที่อัปเดตมาเพิ่มขึ้นเป็นชูล่าหนึ่งดาวนะครับ แล้วก็ต่อมา Momonosuke ยังไม่มีใครเล่นนะ ยังเห็นมีใครรีวิว แต่ว่าผมขอข้ามไปก่อน เดี๋ยวรอวิดีโอมาก่อน แล้วก็ อ่ะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งมีมีตัวหนึ่งครับ Edward Newgate Edward Newgate อีกตัวหนึ่งก็ขึ้นเป็นชูล่าสองดาวได้นะครับ อ่า ถือว่าของหาง่ายนะ ในการขึ้นเล่นได้ครับ นิวเกตเล่นได้ แต่ว่าไปสุดไหม อันนี้ไม่สุดนะครับ แต่เล่นได้ โอเค อารากิ แล้วก็อ่า Momonosuke หายังไงครับ อารากิตอนนี้คือแจกฟรีนะครับ สามารถหาโค้ดได้ทางเพจหรือว่าจะเอาโค้ดได้ description ผมก็ได้ เรามาที่นะครับ Chaos อ่า เอฟ วาโน นะครับ โอเค เรามาที่ Honor Shop นะ เห็นไหมครับ ต้องการสองแสนเพื่อนเราจะได้ไอ้พวกนี้นะ ทำยังไง เข้าประตูนี้นะครับ แล้วก็ไปตี ไปตี ไปตีมอน <laughs> ไม่โหดลองตีไม่เคยชนะเลย เออ ประมาณนี้สำหรับตัวละครใหม่อารากินะครับ ที่แจกฟรี แล้วก็กิจกรรมต่างๆ login ก็ได้ของไอ้นี้ไหมได้เนี้ยโคตรดีเลย แล้วก็การใช้ทองนะครับ ถ้ามีถึงยี่สิบทอง เอ้ยยี่สิบล้านทองก็เอาให้ได้เนี่ยครับ แล้วก็ไปทำอารากิ ผมว่า work อารากิคำคุ้มทำคุ้มนะ ตอนนี้ โอเค แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวมารีวิวกันอีกในคลิปต่อไป ถ้ามันมีอัปเดตนะ หรือถ้ามันมีวิดีโอตัวอย่างแบบตัวละครที่ผมบอกว่าอย่างเช่นแบบ ตัวนี้ดีไหมตัวนั้นดีไหมอะไรแบบนี้ตัวละครออกมา คือผมไม่เห็นภาพเหมือนอารากิครับ อารากิคือ อันนี้ไม่ได้โทษทีมงานนะ แต่ว่ามันบางทีมันเกมบางทีมันอาจจะลืมใส่ครับ มันเลยอาจจะไม่มองมองไม่เห็น ตรงเนี้ยอาจจะเป็นบั๊กฝากทีมงานไปแก้หน่อยนะ อ่า